ปลามันหนีขึ้นมาจากนาน่ะ
มานานนะครับ ปรากฏว่าปลาบืนครับปลาบืนขึ้นมา ไปเอาเอาลงไปซอยเหลือเขาเอาลงไปโยนไปขึ้น
นอน จ้ามขึ้นมามันมีหนามปะ
ปลาบืนเสย
โอ้ย โดดเกียงจัด โอ้ย ไม่
จับซิดลงไปเลยไม่ต้องจับ จับซิดลงน้ำตุ่มต่อมเลยนะ โอ้ยเนาะ โอ้ยบ่แม่นจับดิบีมเอามือโกยจึ๊ดไปแหม
เอามือโกย
มือปึ๊บไปนะ โอ้ย โอ้ยเป็นอย่างเด้อ โอ
เออ้
ยมือเห็ดคือยังแนวตักแมคโครแหมจวดไปเลยนะตรงหัวมันน่ะ
กับสิจวดอยู่
ด้านหัวนี่อย่าด้านหางดิด้านหัว
มันสิกัดบ่
โอ้ยปลาคอกัดกัดโลดให้มันกัดโลด จึ๊ดไปเนี่ยเออแต่ต้อมมันน่ะเออน่ะพูดอีกตัวหนึ่ง
เบียม
โอ้ยสะโอ้สามตัว
สามเดี๋ยว
นั่นดิ
ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่ตัวหนึ่งนี่ฝุ่นตัวหนึ่งอยู่
เฮ้ยมันคือมือลายเหรอ
เอาไปซิดมัน
อันนี้ปลาคอให้กันนะ
ปลาคอน้อย
น่ะ
ซิดขึ้นไปตรงหัวมันน่ะ
นี่จับได้
เออนั่นน่ะ
เอา
อ่ะตัวอีกตัวหนึ่งอุ้ยหลายตัวแท้
เอา
พี่ตัวหนึ่งนู่น
เฮ้ย
อู้หลายเลย
เฮ้ยลายเถอะ
อู้หลายหลายหลายไป
มาทางหุ่นมีอีกปะ
มี มันบืนจังไหนเนาะนี่เนาะฝน ไปทิศซอยไปเล่นตัวเอ็นตัวหนึ่ง
เอาคือบ่เก็บไปใส่นา
อุ้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะโอ้ปลาขึ้นว่ะ
เอาคือบ่เก็บไปใส่นาเขา
บ่เป็นหยัง มีอีกตัวหนึ่งเห็นมั้ยเนี่ย
นอน ปลาบือหลายเดี๋ยววะ
เออ อ่าหันมาหน่อยช่วยเหลือปลาบืน
มีอีกวะ
มีเห็นแล้ว
ไหนอะ
คุณมาพี่
ต่อต่อ
<laughs> บ่ต้องได้เบิ้งดอกนะ
บ่ต้องเบิ่งหาแล้ว
<laughs> บ่ได้เบิ้งดอกนะโอ้ปลาคอจุดนี่ เอาไปซิดมันขึ้นไป
นั่นเดี๋ยวพ่อ
เออเอออุ้ยหลายเถอะวะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ปลาขึ้นเสย นะนี่ตัวนี้ใหญ่อยู่นี่
ตัวนี้ใหญ่ปะ
อืม
คือคล้ายๆตัวแรกอะพ่อ
เออจับไว้ เว้ยมันข้างอยู่คือเก่าแล้วติมาเซ็นลงน้ำลึกๆเนี่ย โอ้อายิ้มยิ้มหน่อย คนแหละ
มีอีกป่าวะ เฮ้ยนั่นดิ
เอา โอ้ขึ้นหลายเถอะ พูดอีกตัวนึงอ่ะ
โอ้อยู่ในน้ำ
นี่นี่เร็วเร็วเฝ้าซีดนะ
เออเออ ไม่
ซีดซีดไปจับมันเห็นอย่างซีดไหม ปึ๊ดโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
ไป
ไปคุณอีกตัวนึง
อันนี้เนี่ยโอ้โห
บืนเข้าไป
อันติเมลีเจนเลย
เอาไป
มันเปิดอันตี ตัวนี้มีแห้งอยู่พอมันอยู่ในน้ำ โอ้ย ไงซอยว่าเพื่อน
เอาหันมาไปละ เยี่ยม
ฮะ